สวัสดีค่ะ
วันนี้มีรถอะไรมาให้ดูครับลูกหมี
นี่วันนี้หนูมีรถมือสอง Pan America ค่ะ ปี 2022
ปี2022เหรอ
ใช่
คันนี้เลยใช่ไหม
คันนี้เลยกำลังนั่งเช็ดอยู่พอดีเลย คันนี้ได้ปี๊บ2ใบพร้อม rack แล้วก็ได้สปอตไลท์นะ นี่ ปึ๊บ สปอตไลท์ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เป็นไง เมื่อกี้ step 1ค่ะนี่ step 2ตาแตกเลยฮะ
ได้สปอตไลท์
<laughs>
แล้วก็ปี๊บนี่ใช่ไหม
ดูเลขไมล์
แล้วก็เลขไมล์ไหนเลขไมล์
26,304 กิโลนะคะ ความพิเศษของคันนี้ก็คือ เพิ่งจะ service เรียบร้อยค่ะ service ใหญ่เรียบร้อย นี่ service ใหญ่เรียบร้อยเลย เพิ่งจะออกมาจาก service เลยที่เมื่อกี้ช่างเขามาติดให้หนูเลย เสร็จ ครับ
มีกระเป๋าให้
มีกระเป๋า มีปี๊บเนี่ย
แล้ว
ปี๊บ 2ใบ
ปี๊บออกไป
สปอตไลท์
สปอตไลท์
ใช่ แล้วก็พักเท้าเนี่ย พักเท้าเป็น แบบนี้แล้ว เนี่ย มีพักเท้าคนซ้อน พักเท้าคนขับ
ชื่อรุ่นอะไรนะลูกหมี
Pan America ค่ะ
Pan America
Pan America Special ปี 2022 ค่ะ ราคาเต็มของปี
อืม
2022 คือ 999,000 บาท แต่ว่าปี๊บเนี่ยเซตเนี้ยก็ประมาณ
อืม
80,000 แล้วก็สปอตไลท์ดวงละ 39,000 ทั้งหมดนี้
โอ้
ให้ไปเลยในราคา 602,000
620,000
602,000 รับรถไปเลยค่ะ
โอ้
ก็ถ้าลูกค้าจะยื่นไฟแนนซ์ก็ได้ค่ะ ยื่นไฟแนนซ์ก็คือจ่ายส่วนต่างอะค่ะ จ่ายดาวให้เจ้าของรถอะ120,000แล้วก็ไปผ่อนกับไฟแนนซ์ต่ออีก 500,000 ค่ะ
อืม
ถูกมากแล้วก็คุ้มมากค่ะ
ก็คือติดต่อลูกหมีได้เลย
รถไม่ได้มีปัญหาอะไรปัญหาคือเจ้าของซื้อเพิ่มกับหนู2คันและ
เปลี่ยนกันใหม่
ซื้อเพิ่มโล ST กับรถ
<laughs> ซื้อเพิ่ม โอ้
Street Glide
เซติไกด์
ใช่ ก็เลยว่าที่บ้านไม่มีที่จอด ก็อยากให้ใครก็ได้ช่วยเอาไปดูแลนะคะ
ช่วยดูแลต่อให้หน่อย
ขี่ดีขี่สบายค่ะ
เอาไปลุยๆเดินทางนะ
ลุยได้เลย อันนี้เป็น Adaptive Ride Height นะคะ ก็คือถ้าเรา จอดมันจะยุบลงไปประมาณ1นิ้ว แล้วตอนเราขี่มันก็ขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ
อืม
เพราะนี่เป็นตัว special
special
ค่ะ สังเกตจากล้อเป็นซี่ลวดค่ะพี่ เครื่องยนต์ 1,250 โช้คไฟฟ้า Adaptive Ride Height มีระบบการขับขี่ค่ะ
เอ้ยท่อเปลี่ยนมาด้วยหรือเปล่า
อ่ะท่อฟ้าลั่นลืมบอกท่อเพิ่งจะเปลี่ยนนะคะท่อใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะ
โอ้โห
ท่อฟ้าลั่นนี่ก็30,000กว่าแล้วนะ
อืม
อุ้ยโทษ แต่อันนี้ต้องบอกกันว่าดิบๆหน่อยนะคะ
ครับ
มันเป็นความดิบของลูกค้าหนูเองแหละก็คือไอ้ตัวนี้มันหักไปก็ไอ้ตัวกาดกันร้อนมันหักไปก็ปล่อยไว้
อืม
ก็ใช้กันความร้อนพันแทน ขี่ได้ปกติค่ะ
ครับ
เพิ่มความดิบให้ Pan America
เดี๋ยวมีสตาร์ทได้ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ในศูนย์จะสตาร์ทนานไม่ได้
โอ้ <laughs>
เห็นไหมว่าหนูสตาร์ทแป๊บเดียวติดเลย
อืม
คือรถคันนี้ปกติทุกอย่างค่ะเพิ่งจะออกจาก service จากการเช็คเพราะลูกค้าไปออกทริปมาก็เอามาเช็คอันไหนที่ใกล้หมด warranty ก็คือเปลี่ยน อันนี้ปี 2022 แล้วรถแล้วตอนนี้ 2024 แล้วคือรถหมด warranty แล้วของ Harley แต่ถามว่ารถเพิ่งจะออกจาก service ค่ะทุกอย่างเรียบร้อยหมด
อืม ราคาอยู่ที่แค่
ถ้าจ่ายส่วนต่างจ่ายดาวกำเงินมา120,000ที่เหลือเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้เลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปิดสด
อ๋อ
620,000 บาทปิดสดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับ
620,000เอารถคันนี้ไปเลยทั้งคัน 999,000 บาทบวกปี๊บอีก 80,000 บวกสปอตไลท์อีก 39,000 บวกท่ออีก 30,000 เกินล้านสอง
อืม
ล้านสอง
ถือว่าคันนี้ได้ไปก็ขี่เลยเนาะ
ล้านหนึ่ง ล้านสองล้านหนึ่งห้า
โอเคครับ
ล้านหนึ่งห้าเอาไปในราคา620,000ลดเกินครึ่งค่ะพี่
อืม สุดยอดเลยนะฮะเอาไปขี่เที่ยวขี่วิบากขี่ลุยได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็ลูดเลยลูดลูกระนาดลูดหลุมไปเลย
อืมงั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดรถกันหน่อยดีกว่านะครับ
ครับตามสบายเลยครับ